วันนี้เราจะมาทำ challenge กันกินหอยเป๋าฮื้อหนึ่งร้อยตัวนะคะ ถ้ากินหมดนี่เอาไปเลยห้าพัน
เอาไหม
แล้ว
หมดนะเนี่ย
น้อยกินดิ เงินทำอะไรมาไม่ได้นะคะเดี๋ยวนี้ถ้าไม่มากพอ
ร้านอะไรคุณยาดองไง
โคเรียดอง
อ๋อ
หอยอะไรที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นหอยหรือเปล่า
หอยมุตตนีหอยตาย
bowkanyarat เย้ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะไม่ต้องแปลกใจว่าดิฉันกำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้ก็คือกำลังแกะโคเรียดองนะคะเพราะว่าวันนี้เราจะมาทำ challenge กันอันนี้คือเป็นสิ่งที่อยากกินมานานแล้วนะคือถ้าเกิดว่าใครได้มีโอกาสได้ดู ASMR ของแบบต่างประเทศหรือว่าของโดยเฉพาะของเกาหลีใช่ไหม
เขาจะชอบกินที่มันเป็นแบบอาหารทะเลเลยแบบหอยต่างๆนานา
ซึ่งโบก็หาว่าแบบเออในไทยเมื่อไหร่จะมีหอยเป๋าฮื้อที่แบบเป็นหอยเป๋าฮื้อสดๆดองๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งโคเรียดองเขาทำค่ะ จะหาว่าขายก็ได้นะคะเพราะที่ฉันขายก็คือวันนี้เราจะมาทำ challenge นะคะท้าพิสูจน์นะคะกินหอยโอตาเตะไม่ใช่หอยเป๋าฮื้อหนึ่งร้อยตัวนะคะมีทั้งหมดสามคนเนี่ยทุกคน
เจ็ดสิบตัวด้วยคนเดียวอะ
เออลุงโบให้ลุงน้อยเจ็ดสิบตัวแล้วกันก็คือสามคนช่วยกันแต่ไม่ได้เป็นธรรมดานะคะถ้าใครติดตามโบมาตั้งแต่แรกๆเนี่ยจะรู้ว่าโบเนี่ยอยากเป็นมือหนึ่งของการทำ ASMR มากๆเลยนะคะแต่ว่าอุปกรณ์ไม่ค่อยอำนวยแต่ในวันนี้เราจะมาเปิดฉากนะคะหนการสู่การเป็น ASMR มืออาชีพนะคะในวันนี้เราจะมาดูว่าเราจะรอดไหมเพราะว่าเราจะกินหอยเป๋าฮื้อหนึ่งร้อยตัวแล้วก็จะทำ ASMR ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าจะเป็นอย่างไรแต่ว่าขอไปแนะนำสินค้าของเขาก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้คือเราก็ยังไม่ได้กินนะเดี๋ยวเราจะรอกินไปสดๆเลยถ้าเกิดอร่อยก็คืออร่อยไม่อร่อยก็คือตายแน่ๆวันนี้ หอยเป๋าฮื้อที่สุดของราชาหอยโคเรียดองเจ้าดังเจ้าเดิมเนื้อสดหวานนุ่มเด้งมากตัวโคตรใหญ่เลยทุกคนแล้วให้เยอะมากจะบอกเลยนะคะว่าโบเนี่ยชอบเมนูอื่นของเขาอยู่แล้วนะคะพวกแซลมอนหอยโอตาเตะกุ้งดองของเขาเนี่ยแต่ว่าอันนี้เนี่ยโบต้องทำให้ได้ค่ะทุกคนหอยเป๋าฮื้อหนึ่งร้อยตัวจัดไปสู้ส่วนน้ำจิ้มนะคะเขามีด้วยกันสองสูตรนะคะแต่ว่าเขาไม่ได้มีมาขายนะคะทุกคนเพราะว่าท้ายคลิปเรามีแจกซีฟู้ดมะนาวสดโคตรแซ่บกับซีฟู้ดปลาร้าโคตรนัวนะคะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันดีกว่าโบอยากกินแล้วค่ะมันน่ากินมาก วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาทำ ASMR นะคะ แต่ว่าถ้ามีเสียงแปลกปลอมเนี่ยเราต้องขออภัยด้วย เดี๋ยวขออนุญาตลองเป็นแซลมอน ตอนนี้เหมือนเรากำลังหารือกันนะคะ ว่าเราจะทำ ASMR ยังไงนะคะ เพราะว่า
เราไม่รู้ว่าเขาใช้ไมค์อะไรกันแต่ว่าเราจะพยายามทำให้ออกมาดีที่สุด
แต่ว่าการทำ
เดี๋ยวแต่ยังแต่
เอ เอส เอ็มอาร์ เราจะพูดเสียงดังมากไม่ได้ แต่กรณีพิเศษคือลุงน้อยสามารถพูดเสียงดังได้ เพราะว่าลุงน้อยเป็นคนเสียงค่อยนะ
อ๋อ
ลุงน้อยจะเป็นคนที่สามารถพูดเสียงดังได้
เริ่มยัง
เริ่มแล้วค่ะลุงน้อย จะบอกว่าตื่นเต้นมากๆนะคะ ที่โคเรียดองเขามีหอยเป๋าฮื้อ เอ้าไปกินหอยเป๋าฮื้อก่อนไหม แต่ก็กินได้
ไปแล้ว
น้อยไม่จิ้มอ่ะ
ดิฉันขอขอทำระบบแป๊บนึง
คิดดังๆคิดดังๆ
อืม
ไม่เป็นไรเอาตามเอาตามสภาพ คนนี้คือ
อืม
ถ้าถามว่าผู้กำกับของช่องเราคือใครน่าจะเป็นคุณสุนีเสือเปีย
อร่อยไหม
สุดยอดเลยหอมคาร์บอน
เดี๋ยวจะขออนุญาตกินอันนี้นะคะ จะบอกว่าปกติอะชอบกินอยู่แล้วนะ หอยเป๋าฮื้ออะ
แต่ไม่เคยกินแบบดองเดี๋ยวขอกินก่อนแล้วคือตอนจัดจานอะก็ไม่ได้กินนะ
ไม่ต้องขนาดนั้นหืมหืมไม่เคยเห็นใครเอาหอยเป๋าฮื้อมาดอง เคยเห็นแต่คนเกาหลีทำ ซึ่งวันนี้ถูกอกถูกใจ ขออนุญาตกินกระเทียมโทน
ได้กิน
นั่นนะผักเถอะนะ
ถ้ากินหมดนี่เอาไปเลยห้าพัน
เอาไหม
ไม่เอา
หมดนะเนี่ย
น้อยกินดิ
เงินทำอะไรมาไม่ได้นะคะเดี๋ยวนี้ถ้าไม่มากพอ เฮ้ยหอยเป๋าฮื้ออร่อยมากคือปกติอะเอาหอยเป๋าฮื้อมาทำไอ้นี่ เอามาทำหม่าล่า แล้วรสชาติเป็นแบบว่ามันจะเป็น texture เนี้ย แต่ว่าอันเนี้ยมันจะมีความอูมามิ ขออนุญาตจิ้ม อันนี้จะเป็นปลาร้า อันนี้เป็นการผสมผสานระหว่างเกาหลีกับคนไทย กลายเป็น
เกาหลัง
เกาไหล
อืม
ไปแล้วนะ อืม ไปแล้ว
เขาดองไม่เค็มอ่ะพอดีพอดี
อือหือโบเคยบอกหลายรอบแล้วว่าน้ำจิ้มปลาร้าเขาอะเหมือนอะไรวะเหมือนน้ำพริกปลาร้า
ร้านอะไรคุณยาดองไง
โคเรียดอง
อ๋อ
อือหือ
มวยปลาตะเพียนก็มีนะ
น่าความจริงจะกินแค่เป๋าฮื้อแต่ไม่ได้ เพราะว่าโบชอบโอตาเตะเขามากแซลมอนก็ชอบเขาออกอันนี้ใหม่ด้วยนะทูน่าต้องเอามาลอง texture คือหนึบหนับหนึบหนับ
เกาหลีใช่ไหมเนี่ย
ใช่โคเรียดองโคเรียคือเกาหลี
โคโคเรีย
มังโคเรีย
อือหือน้ำจิ้ม
ปลานี่เริ่มมามีบทบาทกับเราแล้วมั้ย
อะไร
เนี่ย
ปาปริก้า
น่า
อืมเริ่มมาขู่คาร์บอนแล้วอืม
วันนี้ไม่คุยเยอะนะยั่วอย่างเดียววันนี้คือกินยั่วหอยอะไรที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นหอยหรือเปล่า
หอยมุตตนี
หอยอะไรที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นหอยหรือเปล่า
หอยตาย
มันง่ายมากเราก็ไม่คิดว่าเขาจะซื่อกัน
หอยเป๋าฮื้อ หอยกาบ หอยแครง
หอยเป๋าฮื้อไงหอยเป๋าฮื้อหอยเป๋าฮื้อ
นี่ตัวมันเลยใช่ไหมเท่านี้ใช่ไหมโบคำว่าพา
พอรู้จักหอยเป๋าฮื้อไหมเป็นอย่างนี้เลย
นี่คำว่าฝานี่ก่อน
อืมเป็นอย่างนี้เลยมันจะมีกระดอง
ปลามันไม่มีตัว
น้ำอะไร
ช่วงสาระน่ารู้
ตามธรรมชาติหอยเป๋าฮื้ออาศัยอยู่ในทะเลที่มีสภาพน้ำเป็นน้ำเค็ม ไม่พบในบริเวณน้ำกร่อย มีนิสัยชอบกินพืชเป็นอาหาร จะมีวิธีการขูดแทะพื้นผิวก้อนหิน หรือซากปะการังบริเวณที่หอยเดินผ่าน มักชอบออกหากินในเวลากลางคืน ส่วนกลางวันจะหลบซ่อนอยู่ตามซอกหิน
ที่ตอนนี้เราไปอยู่เกาหลีไม่เคยเห็นหรอ
อืมน้ำอ่ะ
ฮะ
น้อยอยู่บนบกอ่ะ
ต่อไปค้าแข้งอยู่เกาหลีอ่ะ
กินต้องนานอ่ะยุบไปขนาด
อืม
ทุกคนกระปุกหนึ่งมีหกตัวนะบุกินไปกี่ตัวเนี่ย สามสี่ตัวแล้วมั้ง คือหอยเป๋าฮื้อเราจะหากินได้ที่ไหนนะภัตตาคารจีนใช่ปะ
ใช่
เขาจะทำอะไร
มันจะมีอีกอย่างนะหอยเป๋าฮื้อมันทำอะไรได้หลายหลังได้หลายหลัง
มันทำอะไรได้หลายหลังเหรอ
หลังๆเลย เอาไปผัดผัด
ผัดผัดกะเพรานะ
ผัดไอ้นี่ผัดเป่าฮื้ออ่ะ
อืมผัดอะไรที่คนจีนผัดอ่ะแม่โบเคยกินที่ภัตตาคารจีนมันจะมีผัดหอยเป๋าฮื้ออ่ะ
ผัด อ้าวนั่นแหละอร่อยแต่เขาไปหั่นนะ
แบบนี้เลย
ผัดเนื้อผัดเหนียวเหนียวอ่ะ
หั่น
ใช่
แพงมากไม่เหนียว
แต่อันนี้ไม่เหนียวนะ
แม่น้ำซุปมันจะเหนียวเหนียวป่ะ
อ่านั่นแหละนะ
หอยแครงเหนียวกว่าอันนี้เยอะร้อยร้อยเท่าหอยแครงที่เราเอามาทำอ่ะ
กินแล้ว
อืม
อืมอร่อยป่ะ
โคตร
อร่อยก็กินเยอะ
คือโคตรอร่อยอ่ะ
บอกเป็นอาหารฮ่องเต้นะหมามาชนชั้นสูง
ๆอืม
อืม นี่เรากินอยู่เป็นฮ่องเต้นะ
อาหารชั้นสูงไง ตอนจันเจ้าไปรบมันพกนี่ไป
แล้วไง
แล้วหิวก็กินกลางทางรู้จักจันเจ้าป่ะ
พกเป็นกระปุกนี่เหรอ
เออ กินอย่างนั้นไม่ได้ feel หรอกมั่ว ต้องกินทั้งตัว
คุณแม่จะไม่ค่อยชอบกินของดองของหมักวันนี้เป็นยังไง
อร่อย
เออ
นิ่มนุ่ม
นุ่มไหมหนึบ
เขาทำดีมากเลยอ่ะ
อืม
ต่อไปดิฉันคือ
อืม
ไม่ว่าจะไปไหนคือละสายตาจากหอยเป๋าฮื้อไม่ได้เลยไม่ใช่โอตาเตะ คือโคตรชอบหอยโอตาเตะเลยทุกคน อืม อืมอร่อยว่ะ
หอยตัวนี้ตั้งแต่ถ้าตัวใหญ่อย่างเงี้ยนะแล้วมาหั่นเอานะ
มันคือหอยเชลล์ใช่ไหม
ใช่ไหมนี่หอยเชลล์ปะ
ใช่
ไม่ไม่ใช่
เออ
อือหือ
โอ้ยอ้วนเก่งจังเลยอ่ะอ้วนชอบ
อืม
คืออดข้าวมาเพื่อสิ่งนี้เลยวะ
เหมือนกัน อืม ปลาก็อร่อย หอยก็อร่อย
คือจะบอกว่าน้ำดองอ่ะเป็นน้ำเดียวกันนะ
อืม
แล้วเนี่ยกินเล่นดูดิไม่มีข้าวคือเวฟข้าวมาแต่ไม่ได้กินเพราะว่ามันพอดีแล้วอ่ะคือมันไม่คาวอ่ะ ไม่คาวน้ำดองดีสะอาด
โอ้โห
แล้วก็มี
ไม่อันนี้เราแบ่งออกไปเราต้องยอมรับว่าเราแบ่งออกนะ
อ๋อเผลอแป๊บเดียวนึกว่าหมด
ทุกคนคือไม่ต้องจิ้มก็ได้นะแต่ว่าโบชอบจิ้ม
ไม่ต้องจิ้มก็ได้
คือน้ำจิ้มเขาแถมนะอร่อย
อืม ผมอดข้าวมาเพื่อสิ่งนี้โดยตรง
มีเรื่องอะไรเล่าไหม
มีเรื่องอะไรเล่าไหมมีอยู่เรื่องหนึ่งเมื่อวานเมื่อเช้าดู โอ้ยมันซึ้งน้ำใจคนไอหมาเนาะคือคือลุงอะแกป่วยไงก็ขับซาเล้งมาแล้วไปนอนโรงคือนอนโรงพยาบาลไม่ได้กลับแล้วหมาน่ะก็เฝ้าอยู่หน้าโรงพยาบาลน่ะเขาจอดรถซาเล้งไว้สำหรับที่จอดรถอะ
คือคือใคร มันรู้เรื่องเหรอ
แล้วมันนอนเฝ้านะแล้วมันก็เดินเข้าไปดูเขาบอกว่ามีพยาบาลคนนึงบอกว่าเข้าไม่ได้นะก็ฟังนะแล้วก็ขอมือก็ให้
อืม
พอกลางคืนก็เข้าไปนอนในซาเล้งแล้วมีผ้าห่มอยู่ผืน
แล้วมันทำไมไม่ขอเบอร์โทรเขาไว้อะ
เอาไปทำอะไร
เวลาเงาเหงาหมาจะได้โทรคุยกับลุง
มันพูดได้มันคงพูดอ่ะ
เชื่อไหมมันรอจนกระทั่งเขาออกจากโรงพยาบาลแล้วพยาบาลคนนี้เอาข้าวไปให้เอาน้ำไปให้
โอ้โหแบบดูแล้วแบบหมานี่รักเจ้าของแบบมาก
อืมจริง
โอ้โห
ใจแกอยู่ที่ไหนวะแกชอบกินแซลมอน
เพื่อนมาเร็ว อืมแพทมา
คือคนหนึ่งชื่อแคทคนหนึ่งชื่อเพชรแต่แม่กับลุงเรียกว่าแพท
แพท
ถ้าโบกินมากกว่านี้โบเกรงว่าโบจะไม่ไหวเพราะฉะนั้น challenge นี้ เดี๋ยวทุกคนคะคอมเมนต์มาว่าหอยเป๋าฮื้อที่เหลือจะให้เราไปทำเมนูอะไรเดี๋ยวเราจะไปทำเมนูต่อแต่คนเกาหลีชอบเอาเป๋าฮื้ออะมากินดิบแบบเราเลยแต่ไม่ดองนะถ้ากินดิบแบบไม่ดองก็อร่อยนะหรือว่าทำกับโคชูจังแบบที่คนเกาหลีทำอ่ะก็เลิศ
อ๋อ อือหือ
แต่บอกว่าเดินทางมาสักพักหนึ่งเราก็เริ่มรู้สึกว่า
หนังตาหย่อน
โบกินไปกี่ตัววะเนี่ยโบว่าโบกินเกินสิบอะ
สิบ
เพราะว่ายี่สิบอ่ะ
สิบสอง
โบกินเกินสิบตัวนี่คือการกินเยอะมากๆที่สุดเลยนะหอยเป๋าฮื้อสิบกว่าตัวอยู่ในท้องบัวเออโบโบรู้สึกว่าโบกินเยอะมากอะแล้วก็ตามด้วยโอเตะโบชอบโอเตะอะ ทุกคนฝากด้วยนะใครที่อยากกินแบบโบนะคะ
นะครับ
โบว่าโบต้องพอใครที่อยากกินแบบโบนะคะโบแนะนำโคเรดองจริงๆนะเพราะว่ายังไม่เคยเห็นเจ้าไหนทำเนาะโคเรดองทำน่าจะเป็นเจ้าแรกเลยมั้งไม่แน่ใจแต่ว่าถ้าโบเข้าใจผิดโบก็ขอโทษด้วยแต่โบยังไม่เคยเห็นนะคะก็เป็นหอยเป๋าฮื้อที่โบรู้สึกว่าโบไม่เคยคิดว่ามันจะมาดองได้นะทุกคนโบนึกว่าเอามาปรุงอาหารเท่านั้นแล้วก็กินซาซิมิเท่านั้นแต่ยังไม่เคยเห็นใครดองแต่ก็จะมีคนเกาหลีดอง
โทษโทษโทษ เจ้าแรกเหรอเนี่ย
คิดว่านะจะบอกว่าใครที่อยากกินแบบโบในวันนี้นะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยนะคะเขาส่งหมดนะคะและที่สำคัญมีโปรโมชั่นค่าจัดส่งศูนย์บาทนะคะไม่ว่าจะอยู่ใต้เหนือออกตกนะทุกคนคุ้มมากๆนะจะบอกว่าไม่ใช่แค่หอยเป๋าฮื้อนะคะจะเป็นหอยโอตาเตะหรือว่าจะเป็นแซลมอนหรือว่าจะเป็นทูน่าหรือเป็นปลาหมึกกุ้งอะไรของเขาอ่ะคือส่งฟรีหมดนะโบแนะนำนะสั่งมาทีเดียวเพราะว่าอันนี้เป็นโปรโมชั่นที่ส่งฟรีใช่ป่ะสั่งมาทีเดียวแล้วเก็บเอาไว้เลยแล้วก็เอาไว้กินได้หลายวันเพราะว่าเขาเก็บได้นะคะก็เดี๋ยวคือเดี๋ยวโบทิ้งช่องทางคือตอนนี้โบไม่สามารถพูดได้ปกติแหละเพราะว่าลมมันตี <laughs> เดี๋ยวโบทิ้งช่องทางเอาไว้ให้นะทุกคนถ้าเกิดว่าใครสนใจแต่โบจะบอกว่าควรลองนะคนที่ชอบกินของดองอ่ะคุณจะพลาดหอยเป๋าฮื้อไปไม่ได้นะขออีกคำหนึ่งค่ะ
อืม เพื่อนเสื้อสวยป่ะ เพื่อนดูเนี่ย
ลุกขึ้นมา
โคกี้
โคซี่
ในนี้มีลุงหน้าตาดีกว่าเขาหมดเลย
ที่สำคัญนะคะโคเรียดองนะคะอร่อยตรงปกไม่จกตานะคะในรูปเป็นยังไงออกมาเป็นอย่างนั้นเลยนะคะในวันนี้ที่ฉันสั่งมาเกือบยี่สิบกระปุกหน้าตาเป็นแบบนี้หมดเลยคือถ้าเกิดว่าหลุด คิว ซี นี่ต้องมีแล้วนะแต่คือหน้าตาเป็นแบบนี้หมดเลยจะบอกว่าเขาอร่อยแบบต้นตำรับนะคะยืนหนึ่งเรื่องความอร่อยเลยโคเรียดองเนี่ยจะบอกว่าตอนนี้คือแบ่งไปแล้วครึ่งนึงนะเอาไปเก็บแล้วตอนนี้ก็คืออิ่มมากๆคือจะบอกว่าตัวหอยของเขามันใหญ่มากทุกคนคือตัวใหญ่นะทุกคนไม่ใช่หอยเล็กนะ อันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นช่วง peak time ของรายการเราก็คือเรามีมาแจกค่ะสำหรับใครที่อยากทานนะคะแต่ว่าแบบยังลังเลว่าเอ๊ะฉันจะลงทุนกับหอยเป๋าฮื้อดีหรือเปล่าเรามีมาแจกนะคะทั้งหมดสิบรางวัลเหมือนเดิมค่ะกติกาก็คือคอมเมนต์ใต้คลิปเราว่าทำไมถึงอยากกินนะคะแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์และกดไลค์เพจด้วยนะทุกคนก็จะมีสิทธิ์นะคะลุ้นรับหอยเป๋าฮื้อโคเรียดองนะคะไปเลยสิบรางวัลนะคะก็รีบรีบคอมเมนต์กันมานะทุกคนก็ใครที่กดไลค์กดแชร์แล้วอะแคปหลักฐานแล้วเอามาเอามาแปะในคอมเมนต์ด้วยนะเพื่อจะได้เลือกได้ถูกนะคะทุกคนเท่านี้ค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะประสบการณ์ในการกินโคเรียดองในวันนี้
อร่อย
สุดยอด
กินไปกี่ตัววันนี้
สิบตัวค่ะ
วันนี้ก็คืออิ่มหนำสำราญนะคะจะบอกว่าหอยตัวใหญ่จริงๆแล้วก็ไม่สามารถที่จะพิชิตท้องเราได้เยอะขนาดนั้นนะคะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะนำโคเรดองไปทำอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เราอยากเอาไปทำต่อนะทุกคนเพราะว่าเหลือประมาณเก้าสิบกว่าตัว ก็เป็นก็เยอะนะเหลืออีกหลายตัวอยู่เดี๋ยวเราจะเอาไปทำเมนูต่อนะคะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยแล้วก็ฝากโคเรดองด้วยนะเพราะว่าเป็นแบรนด์ไทยที่ทำของดองมาตั้งแต่แรกๆเลยเนาะแล้วเรารู้สึกว่าของเขาอร่อยจริงๆแล้วก็ไม่จกตาจริงๆนะคะทุกครั้งที่กินก็จะรู้สึกเหมือนเดิมก็คือคุณภาพก็เหมือนเดิมทุกอย่างโอเคแล้วก็คิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับโคเรียดองแล้วก็วันนี้อร่อยมากๆสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมาด้วยกินไปกี่ตัว
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสามสิบแปด
คุณมาขอบคุณมากกินไปกี่ตัววันนี้
สี่สาม กระเถิบขึ้นไปเรื่อย
โอ้โคตรเซ็งเลยอ่ะฝากซิงเกิลไว้ด้วยสำหรับถ้าล้าน sub เราทำอะไร
ทำอะไรอ่ะเป็นนักร้องอ่ะ
ใช่เราจะร้องเพลงเพลง เมอายจะเป็นอายเราจะร้องเพลงอะไรเฮ้ยเกลียดมึงว่าทำจริงๆไม่ได้อายอันนี้อายจริงปะ
อันนี้จริง
ถ้าเกิดว่าครบล้าน sub ทำอะไร
กูยังไม่มากูยังไม่
กูยังไม่กลับเพราะกูไม่เมา
สำหรับวันนี้นะคะพวกเราสามคนขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆบ๊ายบาย
บ๊ายบาย